ขอขอบคุณ สายการบินนกแอร์ ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม สนใจติดต่อ 1318 ผลิตภัณฑ์ UFC ร่วมกันบริจาคคนละหนึ่งฝาอลูมิเนียม ก็สามารถสร้างก้าวใหม่ให้กับน้องๆได้นะคะ เพียงรวบรวมและส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ
คอนนิจิวะค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับตรีอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Click Like Thailand ค่ะ และแน่นอนค่ะ วันนี้ท่านผู้ชมห้ามลุกจากจอทีวีไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ตีจะมีของขวัญปีใหม่มามอบให้กับท่านผู้ชมค่ะ แต่จะเป็นอะไรนั้นเนี่ยต้องตามตีไปดูด้านในกันค่ะ แต่ก่อนไปนะ ตีขอกอดแมวก่อนเนอะ กอดแมวกันหน่อย นี่ไงแมวกวักแมวกวักตามไปด้านในกันค่ะ ท่านผู้ชมค่ะพอลงรถไฟฟ้าแล้วเดินเข้ามาในชั้นหนึ่งเนี่ยนะคะ อยากจะบอกว่าเกตเวย์ ekamai เนี่ยรวบรวมไปด้วยร้านอาหารญี่ปุ่นที่เยอะมากๆเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะตีขอเลือกหนึ่งความพิเศษมอบให้แก่ท่านผู้ชมค่ะ นี่เลยค่ะ ร้านชุนโนไมอยากจะบอกว่าร้านนี้นะคะ import มาจากประเทศญี่ปุ่นเลย เห็นไหมคะบรรยากาศรอบๆ ถึงแล้วค่ะหน้าร้านชุนโนไม
いらっしゃいませ。はい、こちらへどうぞ。
ขอเชิญเข้าข้างในและจับได้คำเดียวคือคำว่าโดโซะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะตรีก็เข้ามาอยู่ในร้านชุนโนไมเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ตรีก็นั่งอยู่กับพี่หนิงนะคะ เป็น manager ของร้านชุนโนไมค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนิง
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอให้พี่หนิงแนะนำนิดนึงว่าร้านชุนโนไมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
ค่ะ ชุนไมนะคะก็เป็นแบรนด์ใหม่นะคะ
ค่ะ
เราซื้อแฟรนไชส์มาจากประเทศญี่ปุ่น คาซาคุเต้นะคะ
ซื้อแฟรนไชส์มาจากที่นู่นเลยอย่างนี้เมนูอาหารของร้านชุนโนไมเนี่ยก็ต้องเป็นเมนูดั้งเดิมแล้วเป็นสูตรดั้งเดิมที่มาจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เมนูแรกนี่คืออะไรคะพี่หนิง
เมนูแรกนี่เป็นโอโคโนมิยากินะคะ เป็นพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อ
เมนูนี้เป็นโตริซุมิบิยากิเป็นไก่เทริยากิซอสนะคะ เป็นซอสพิเศษของทางร้านนะคะตัวนี้
อ๋อเป็นซอสเฉพาะของทางร้าน
แล้วก็อันนี้เรียกว่าทอมเปยากินะคะทอมเปยากิตัวนี้จะเป็นหมูสไลด์หั่นบางผัดกับหอมใหญ่นะคะห่อด้วยไข่แล้วก็ราดด้วยซอสนะคะ
โหหน้าตาน่าทานทุกอย่างเลยนะคะ เมนูถัดไป
ค่ะ
เป็น
ตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นแก้มปลา
โหปลาตัวใหญ่มาก
บรีย่างนะคะตัวนี้อร่อยมากเลยนะคะแก้มช่วงกระพุ้งแก้มนี่จะเนื้อเยอะแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ
เขาบอกว่า กินเนื้อแก้มเนี่ยทำให้บำรุงสมองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะบอกว่ามาที่นี่ไม่ทานเมนูนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ นี่ค่ะอยากจะบอกว่าเป็นของโปรดของตรีด้วยแหละปลาดิบ
ตัวนี้จะเป็น
อะไรเอ่ย
โทริคาราเงะนะคะตัวนี้จะเป็นสูตรของทางร้าน ไก่หมักซอสปรุงรสพิเศษนะคะ
และแน่นอนค่ะท่านผู้ชมที่ตีบอกไว้เมื่อต้นรายการนะคะบอกว่ามีของรางวัลมามอบให้กับท่านผู้ชม10 รางวัลเลยค่ะสำหรับร้านชูโนไมแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะต้องขออนุญาตลงมือรับประทานอาหารก่อนนะคะมาพี่หนิง ทานอาหารกันดีกว่า
ค่ะเชิญเลยค่ะ
หลังจากที่รับประทานอาหารอิ่มเรียบร้อยนะคะแล้วก็ชมบรรยากาศรอบๆชั้น M แล้วนะคะยังไม่ได้มีแค่อาหารญี่ปุ่นนะยังมีร้านโอคาชิแลนด์ค่ะโอคาชิก็แปลว่าขนมส่วนร้านนี้ก็คือบ้านขนมเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะว่าบ้านขนมของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ いらっしゃいませ
สวัสดีค่ะ หน้าพี่เขาต้อนรับอะไรนะคะ
いらっしゃいませ
แปลว่า
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ
โอ้พี่เขาเตรียมตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยเลย
เตรียมตะกร้าไว้ให้ค่ะ
โอ้พี่ขาอยากจะถามว่าที่เนี่ยร้านขนมเนี้ยค่ะมีกี่สาขาคะ
ค่ะ มีที่นี่ที่แรกค่ะเราเพิ่งเปิดจากที่นี่ที่แรก
โอ้พิเศษมากๆเลยนะคะมีที่นี่ที่เดียวเห็นไหมคะว่าไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นเราก็มีขนมญี่ปุ่นให้กินเต็มร้านเลยให้พี่แนะนำนิดนึงอันไหนขายดีอันไหนอร่อยสุดคะ
ค่ะเราจะมีสินค้าแบ่งเป็นหลายกลุ่มนะคะจะเป็นทั้งช็อกโกแลตแล้วก็บิสกิตถ้าเป็น
เอาช็อกโกแลตหนูชอบกินช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ถ้าช็อกโกแลตเดินมาทางด้านนี้เลยค่ะ
ตามมาตามมา
ที่นี่เราจะมีสินค้าพิเศษที่ขายสำหรับที่นี่โดยเฉพาะ
ค่ะ
จะมีเฉพาะในประเทศไทยจะมีร้านเราร้านเดียว
เอาล่ะคะอันไหนคะ
ใช่ค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
อันไหนคะพี่
ค่ะสี่ตัวนี้จะเป็นสินค้าที่มีขายเฉพาะร้านเรานะคะ เป็นที่เดียวในประเทศไทย
อ๋อ
ค่ะ เราจะ import จากที่นู่นเลย อันนี้จะเป็นดาราเกาหลีนะคะ
โอ้โห
จางจุงซอกมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเราโดยเฉพาะค่ะ
มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะคะท่านผู้ชมคนไหนเป็นแฟนคลับเนี่ยก็รีบๆมาซื้อนะคะโดยเฉพาะตากล้องที่ถ่ายตรีอยู่เนี่ยค่ะแฟนคลับตัวจริงเลย นี่ค่ะพี่การ์ตูนได้ไป2ถุงใหญ่ๆนะคะกลับไปเพิ่มความอ้วนที่บ้านไปแบ่งหลานๆท่านผู้ชมค่ะวันนี้ตรีก็มีของขวัญพิเศษมอบให้คุณผู้ชมค่ะเป็นรางวัลวันปีใหม่เนอะตรีมอบให้เลย10รางวัลแฟนคลับค่ะรีบๆนะคะแฟนคลับเขา Click Like Thailand รีบๆเข้ามาคอมเมนต์ติชมรายการนะแล้วรับไปเลยค่ะนี่แฟนคลับใครก็รีบๆนะคะช้าหมดอดนะคะ
When I first saw you, we were soaring through the sky. And then the sun got brightened up and I was caught by a big surprise. It was a dream I had of being close to you.
อบอุ่นทุกการเดินทางกับประสบการณ์ดีๆ นกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม
Just a
ขอขอบคุณ Modern Optical at Age ทองหล่อ Maybelline New York เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของโลก
และตอนนี้นะคะตรีก็อยู่ที่งานนี้เลยค่ะ Hokkaido Gift and Celebration ค่ะอยากจะบอกท่านผู้ชมนะคะว่างานนี้เขารวบรวมสินค้าที่ขึ้นชื่อของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็สำหรับเกาะฮอกไกโดด้วยค่ะอยู่ที่นี่เลยนะคะเกตเวย์ ekamai ค่ะอยากจะบอกว่าที่นี่อยู่ที่ชั้น M นะคะจัดงานที่มีของขึ้นชื่อมากมายเลยท่านผู้ชมคนไหนที่กำลังหาของขวัญหรือว่าสำหรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็มาได้เลยนะคะที่เกตเวย์ ekamai ค่ะจะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่6มกราคมนี้ค่ะ อ๋ออยากจะบอกว่า ผงโรยข้าวแบบนี้อร่อยมากเลยนะท่านผู้ชมตีชอบซื้อมากินแต่ว่ามีข้าวเปล่าของเรานะแล้วก็เอาผงพวกนี้โรย อร่อยมากเวลาหากับข้าวกินที่บ้านไม่ได้นะใช้ได้เลย แอปเปิลยักษ์ เกือบเท่าหน้าตีแหน่ นอกจากงาน Hokkaido Gift and Celebration ข้างล่างแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของงานเหมือนกันนะคะ บริเวณชั้น 2 ค่ะ ขึ้นบันไดเลื่อนมาก็จะเจอพอดีเลย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Kitty House ค่ะ Hello Kitty ต้อนรับสาวกคิตตี้ทั้งหลายนะคะ เรียนเชิญได้เลยที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่ในซุ้มนี้ก็จะเป็นของเล่นคิตตี้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน หลังจากที่กินอาหารอิ่มเรียบร้อยใช่ไหมคะ เดินชมของขึ้นชื่อของฮอกไกโดแล้วก็ประเทศญี่ปุ่น และขึ้นมาชั้น 2 นี้ก็เป็น Kitty House แล้วชั้น 2 ทั้งชั้นนี้นะคะ ก็เป็นในโซนของคุณผู้หญิงค่ะตีจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตความงามกันค่ะ ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม สถานที่แรกที่ตีจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตความงามกันค่ะ ร้านดูแลช็อป ไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณพี่แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นผู้ดูแลร้านดูแลนะคะ ก็คือร้านดูแลเนี่ยเป็นของในนามบริษัท เป็น trading ของบริษัท
ค่ะ
DMX Research ซึ่งเป็นของญี่ปุ่นเหมือนกัน
ค่ะ
ของเรามี 3 คอนเซ็ปต์ค่ะ คือ 1 นำเข้าจากญี่ปุ่นทุกรายการเลย 2ผ่าน FDA ของญี่ปุ่นและของไทยด้วย
FDA คืออะไรคะ
องค์การอาหารและยาค่ะ
อ๋อ เป็นชื่อเอาความรู้ใหม่ค่ะ
เป็นสากล ใช่ เป็นแนวสากล
ต่อไป
แล้ว
ข้อที่ 3
3 ก็คือถูกกว่าที่อื่นเสมอ
อืม
ใช่ แล้วก็จัดโปรโมชั่นตลอดทั้งปีเลย
คือมาที่นี่แล้วนอกจากจะได้ gift shop แล้วก็ได้ส่วนดูแลทั้งตัวเลยตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยเนาะ
อือฮึ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเครื่องสำอางชิ้นนี้ยี่ห้อหนึ่งนะคะตัวนี้จะเป็นของบริษัทเราได้ลิขสิทธิ์ที่เดียวเลยเขาเป็นบริษัทวิจัย ทำส่วนผสมส่ง counter brand Shiseido Lancôme อะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาก็เลยทำมาแบรนด์แรกของตัวเอง
ค่ะ อ๋อเป็นแบรนด์แรกของตัวเอง
เราก็ได้เป็นลิขสิทธิ์ใช่เป็นหุ้นส่วนกันใช่
ที่แรกของประเทศไทยเหมือนกัน
ก็คือเป็นส่วนผสมที่สกัดมาจากธรรมชาติแต่คุณสมบัติเหมือนกับว่าเป็นทำมาจากรกแกะซึ่งจะมีคุณสมบัติที่ปลอดภัยแล้วก็เห็นผลได้เร็วมาก
อย่างนี้ต้องลอง
ตอนนี้ มีโปรโมชันสำหรับลูกค้าด้วยนะคะ
ค่ะ โปรโมชั่นอะไรคะพี่
70%สำหรับลูกค้าเพราะช่วงนี้เราเปิด2สาขาพร้อมกันเลยในสาขาแรกของประเทศไทยแล้วก็2สาขา
อ๋อ
เพิ่งเปิดไปเมื่อเร็วๆนี้ใช
ต้องรีบมานะคะ
่
70% ช้าหมดอดสวย
ใช่ ค่ะ <chuckles>
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่รัฐมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>
นี่ค่ะคุณผู้ชมตีช้อปปิ้งมาทั้งหมด4ถุงนะคะ4ถุงนี้เป็นของคุณผู้ชมชาว Click Like Thailand ค่ะกติกาง่ายๆเลยนะคะแต่ยังไม่บอกตอนนี้หรอกนะคะต้องรอติดตามท้ายรายการค่ะ หลังจากที่อัปเดตสถานที่แรกไปแล้วนะคะความสวยความงามต่อไปสถานที่ที่2ที่จีจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตค่ะร้าน Love Mom ค่ะเป็นแฟชั่นนะคะและอยากจะบอกว่ามาร้าน Love Mom เนี่ย ไม่ได้เฉพาะของคุณสุภาพสตรีนะคะได้ของคุณแฟนด้วยไปดูกันค่ะ ชื่อร้าน Love Mom ใช่ไหมคะตรีก็รักแม่เหมือนกันนะเดี๋ยวเรียกแม่มาซื้อของให้ดีกว่าแม่ มานี่เร็วมานี่เร็ว เป็นไงคะ Love Mom เหมือนกันนี่แม่ดีเอง แม่ซื้อคู่นี้ให้หน่อย
สีฟ้าเลย
เดี๋ยวเลือกสีอีกทีหนึ่งเนาะแต่ซื้อให้โอเคไหม เป็นหนังแท้นะคะเนี่ย นิ่มมากเลยอะ ถ้ามาเป็นแฟนกันนะคะก็ซื้อผู้หญิงไซส์ S ผู้ชายไซส์ L แล้วก็ซื้อรองเท้าไปอีกคนละคู่นะคะเหมือนกันเลยเห็นไหมแต่งตัวเหมือนกัน พี่หลงคะอยากจะทราบว่าร้าน Love Mom ของเราเนี่ยค่ะมีทั้งหมดกี่สาขาคะ
อ๋อมี2สาขาครับผมสาขาหนึ่งอยู่ที่เกตเวย์ Ekamai ชั้น2ครับโซนแฟชั่นส่วนอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่เทอร์มินอล21ครับผม ชั้น2โซนลอนดอนครับผม
เทนยูแกรนด์ ร้านอาหารญี่ปุ่นระดับพรีเมียมใจกลางสาทรเปิดตัวยิ่งใหญ่ ปลุกกระแสธุรกิจร้านอาหารให้กลับมาคึกคักต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปีมังกร บริหารงานโดยคุณชวยศ รัตตกุล และคุณเยาวรักษ์ นิรันดร จึงถือโอกาสนี้จัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยเรียบหรู ภายใต้คอนเซปต์ Enjoy the best Premium Japan Food and Drink ตอบสนองไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการสัมผัสอาหารญี่ปุ่นชั้นเยี่ยมและบริการชั้นเลิศ ภายในงานได้รับเกียรติจาก ดร.ดิศธร วัชโรทัย รองเลขาธิการพระราชวัง เป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีแขกผู้มีเกียรติและเหล่าเซเลบริตี้อาทิ ดร.ก้องเกียรติ โอภาสวงการ พิชัย จิราธิวัฒน์ ปวริศา เพ็ญชาติ จุตินันท์ ภิรมย์ภักดี ที่พร้อมใจกันมาร่วมงานอย่างคับคั่ง สำหรับไฮไลท์ของงาน ตื่นตาตื่นใจกับการแห่ปลาบลูฟิน หรือเป็นที่รู้จักกันในญี่ปุ่นว่ามากุโร่ ขนาดกว่า 150 กิโลกรัม โดยมีนางเงือกสาวสวยจิตภัทร ภิรมย์ภักดี ลูกสาวคนสวยของคุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี นำขบวนเข้ามาในร้านด้วยแสงสีตระการตาเต็มรูปแบบ อีกทั้งยังมีการแล่ปลาบลูฟินราคากว่าล้านบาทพร้อมเสิร์ฟรับรองแขกระดับ VIP ให้ได้ลิ้มลองความสดอร่อยแบบ Exclusive พร้อมด้วยวัตถุดิบที่สดที่สุดดีที่สุดนำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรง ตอบโจทย์ร้านหรูมีสไตล์ขนานแท้
When I first saw you, we were soaring through the sky. And then the sun got brightened up, and I was caught by a big surprise. It was a dream I had of being close to you.
อบอุ่นทุกการเดินทางกับประสบการณ์ดีๆ นกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม
Just a
ขอขอบคุณ Blue Air เครื่องฟอกอากาศที่ดีที่สุดในโลก อุปกรณ์สวิตช์ไฟฟ้าจากซีเมนส์คุณภาพเยอรมันในราคาคนไทย สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ 02 628 2662
เมื่อกี้ตีพาท่านผู้ชมไปอัปเดต Beauty and Fashion เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ตีก็อยู่ที่ชั้น 3 ที่ Gateway Ekamai ค่ะ อยู่ที่หน้าร้าน Trendy Day ค่ะ อยากจะบอกว่าที่ร้าน Trendy Day เนี่ยนะคะ มีของกุ๊กกิ๊กน่ารักเป็น gift shop แล้วก็เป็นของที่แบบว่าเป็นไอเดียที่ไม่เหมือนใคร เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ว่าในร้าน Trendy Day เนี่ยมีอะไรพิเศษพิเศษให้กับคุณผู้ชมบ้างค่ะ นี่ที่ขัดอะไรเอ่ยเดี๋ยวอ่านก่อน แปรงล้างจานดอกไม้แบบตั้งอู้เก๋มากค่ะที่ล้างจาน เอาละค่ะ ตอนนี้ตรีก็มานั่งอยู่อีกมุมหนึ่งของร้าน Trendy Day นะคะ เป็นมุมสำหรับไอเดียของตัวเองค่ะ นี่อย่างนี้นะคะ เห็นไหมว่านกฮูกน่ารักมากเลย อันนี้คือฝีมือตัวเองนะ แต่ไม่ใช่ฝีมือตีนาตียืมของเขามา สามารถซื้ออันนี้นะคะ ซื้อริบบิ้นซื้ออะไรก็ได้ที่เราอยากจะเอามาตกแต่งเองแล้วก็ มาสร้างผลงานของตัวเองหรือว่าจะเป็นกระเป๋า เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครด้วยความคิดของตัวเองนะคะจะเป็นตุ๊กตานี่ทำเป็นของขวัญปีใหม่หรือว่าให้กับเพื่อนให้กับใครก็ได้น่ารักด้วยท่านผู้ชมเห็นกระเป๋าส้มๆด้านหน้าตรีนี้ไหมคะ นี่ ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ 4 ชิ้นก็คือ 1 ชุด Trendy Day ค่ะมอบเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับท่านผู้ชมถึง 10 ชุดเลย กติกาง่ายๆนะคะแต่ตียังไม่บอกตอนนี้หรอกนะคะท่านผู้ชมต้องติดตามชมจนกว่าจะจบรายการค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญสำหรับร้าน Trendy Day นะคะ อยากจะบอกว่านักช้อปปิ้งทั้งหลายค่ะ ไม่ต้องเดินทางให้เหนื่อยแล้วนะ เพราะว่าถ้าเดินทางมาภายในร้านเนี่ยก็จะมีของ 4,000 รายการค่ะ แต่ถ้าเข้าไปในเว็บ trendyday.com จะมีทั้งหมด 40,000 รายการโอ้โห สงสัยตีจะต้องเป็นลูกค้าอีกหนึ่งคนแล้วล่ะค่ะ อยากจะบอกว่าเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะช้อปปิ้ง 499 บาท ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะคะ ทางร้าน Trendy Day เนี่ยจัดส่งของให้ถึงบ้านเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะตรีก็แอบมาถ่ายรูปสไตล์ญี่ปุ่นบุริคุระนะคะคิคุอาโนเนะและแน่นอนค่ะวันนี้ท่านผู้ชมก็คงเต็มอิ่มเหมือนตรีใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น beauty แฟชั่นแล้วก็ของกิ๊บกิ๊บเก๋ๆที่ Trendy Day อีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษสุดๆเลยนะคะวันนี้ตรีก็มีรางวัลพิเศษสำหรับท่านผู้ชมเพียง2ท่านเท่านั้นนะคะเป็นบัตรที่พักโรงแรมหรูระดับ5ดาวเลยค่ะที่โรงแรมทวินปาล์มภูเก็ตเดี๋ยวท่านผู้ชมลองไปชมบรรยากาศความโรแมนติกของโรงแรมทวินปาล์มภูเก็ตกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับภาพบรรยากาศโรงแรมหรูระดับ 5 ดาวของโรงแรมทวินปาล์มภูเก็ตตีละอิจฉาท่านผู้ชมที่ได้2รางวัลพิเศษนี้จังเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะอยากจะบอกว่าตั้งแต่ต้นรายการจนถึงตอนนี้รางวัลมูลค่าที่มอบให้ท่านผู้ชมถึง 70,000 บาทเลยนะคะแล้ววันนี้ค่ะตรีก็มีอีกหนึ่งสถานที่นะคะมาต้อนรับเทศกาลวันเด็กที่ใกล้จะถึงนี้ค่ะ มอลลี่แฟนตาซี และตอนนี้นะคะตีก็อยู่กับมาสคอตอุ้ยมาสคอตชนหนูมาสคอตโมจิคุงค่ะเป็นไงน่ารักไหมแล้วที่เกตเวย์ ekamai นะคะเขามีรางวัลพิเศษให้กับเด็กๆแล้วก็ท่านผู้ชมนะคะจำนวน30รางวัลเป็นเสื้อโมจิคุงน่ารักไหมคะ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศความคึกคักของเด็กๆด้านในกันดีกว่าค่ะวันนี้ตีมีคู่เดทแล้วนะคะไปค่ะไปค่ะพี่ไป วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะหูเวลาช่างผ่านไปไวจังเลยนะคะ ง่ายๆนะคะคุณผู้ชมค่ะรางวัลที่ตีบอกมาตั้งแต่ช่วงต้นรายการจนถึงช่วงท้ายรายการเพียงแค่คุณผู้ชมเข้ามากดไลค์ที่แฟนเพจ Click Like Thailand แล้วก็คอมเมนต์ติชมรายการนะคะแล้ววงเล็บด้านหลังว่าชอบช่วงไหนอยากได้ของรางวัลในช่วงไหนเพียงเท่านี้เองค่ะง่ายๆทีมงานของเราก็จะจัดส่งของรางวัลไปให้ท่านถึงบ้านเลยนะคะวันนี้คุณผู้ชมก็คงเต็มอิ่มเหมือนตรีใช่ไหมคะขอขอบคุณนะคะเกตเวย์ ekamai มากๆเลยนะคะที่มอบความสุขแล้วก็มอบของขวัญมูลค่ากว่า 70,000 บาทในวันนี้ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบาย